สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า มาลุ้นลาวสตาร์ของวันที่ 5 กันจ้า ตรวจของวันที่ 4 ก่อนเนาะพี่น้อง เลขแม่มิลาบ่เข้าเด้อจ้าเด้อ บนเพิ่นออก 618 ล่างออก 59 ว่าซั่น เลขสูตรคำนวณหลุดไปแล้วจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัย เข้าแต่วิ่งรูดบนล่างนี่ วิ่งรูดที่ 7 กับ 6 ว่าซั่น 7 บัดบ่มา มาแต่ 6 ตัวเดียวเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นออก 618 ว่าซั่น เอาลุ้นต่อกันจ้า เฮ็ดออกมาก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ เลขบนเฮ็ดได้เป็นบน เลขล่างเฮ็ดได้เป็นล่างเนาะพี่น้องเนาะ เอาลุ้นเบิ่งเป็นแนวทางนะจ้ะเด้อ ของลาวสตาร์วันที่ 5 หลัก 10 หลักหน่วย 10 ได้ 9 ได้ 1 ได้ 2 หลักหน่วยได้ 3 4 5 จับคู่จ้ะ จับคู่เลขติด 9 เบิ่งมันจะมาบ่มื้อนี้ 93 94 95 13 วิ่งรูดบนล่างจ้ะ อยู่ที่ 9 นะจ๊ะเนาะ มันจะมาให้เฮาบ่มื้อนี้ มันจะหลุดบ่ เอา คือหลงเขียนสิพี่น้อง เอา เลข 9 นะจ๊ะเนาะ เขียนใหม่พี่น้อง วิ่งรูดบนล่างอยู่ที่ 9 จ้ะ <laughs> อันนี้ค่ะทีม เอาหยังน้อใส่ 9 กับ 4 วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 4 สูตรล่าง หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 9 ได้ 5 ได้ 4 หลักหน่วยได้ 6 7 8 ว่าซั่น จับคู่ 96 97 98 56 เอา 47 พี่น้อง ชอบเลข 4 นำ มันจะมาบ่ 4 หลัก 10 4 หลักหน่วย ว่าซั่น เอา 47 นะจ๊ะเนาะ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง ลุ้นเบิ่งนะจ๊ะเนาะ อันนี้คือลาวสตาร์ ออกบ่าย 3 45 นาที ลาวพัฒนากับเข้าเด้อจ้ะเด้อ ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง วันจันทร์ พุธ ศุกร์เนาะ แม่มิลาจะเอาลงให้มื้อวันพุธเนาะจ้ะเนาะ เอาลาวสตาร์ลงแล้ว ฮานอยลง พี่น้องกับชมฮานอยเด้อจ้ะเด้อ เอาประมาณนี้จ้า เฮงปังๆ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ ทุกวันจ้า